สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีพฤษภทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องกานดาพยากรณ์ วันนี้มาส่งต่อพลังงานดีๆ กับการเปิดไพ่ทำนายดวงในหัวข้อ เรื่องน่ายินดีที่จะเข้ามาเซอร์ไพรส์คุณในเร็วๆนี้ผ่านพลังงานจากไพ่แล้วแต่ไพ่จะบอกเลย ซึ่งเป็นการทำนายดวงโดยรวมไม่ใช่ดวงของคนใดคนหนึ่งคำทำนายอาจจะตรงไม่ตรงก็ได้ ก็ขอให้รับฟังอย่างมีสติอย่าไปงมงาย สิ่งไหนดีก็รับกลับไปเพื่อเป็นการสร้างกำลังใจ อะไรที่มันไม่ดีก็ปล่อยทิ้งไปไม่ต้องเก็บเอามาเครียดนะคะ ชีวิตจะดีจะร้ายอยู่ที่การกระทำของตัวเราเอง ใครทำอย่างไรได้อย่างนั้น เดี๋ยวมารับฟังคำทำนายไปพร้อมๆกันเลยค่ะ เรื่องน่ายินดีที่จะเกิดขึ้นจะเป็นเรื่องอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวมารับฟังไปพร้อมๆกันเลย ใบแรกนะคะ Magician Page of Pentacles Moon นะคะ ไพ่เจ็ดดาบ สามไม้เท้า อ่า สามถ้วยนะคะ เก้าถ้วย Star เจ็ดเหรียญ หกไม้เท้า แล้วก็ใบสุดท้ายจะเป็นไพ่พระพิฆเนศนะคะ มีใบใหญ่อีกหนึ่งใบ Decision เป็นช่วงที่ชาวราศีพฤษภจะมีความโดดเด่นในเรื่องของความรู้ความสามารถนะคะ ทำอะไรก็ดูจะราบรื่นประสบความสำเร็จในทุกๆเรื่อง คุณจะมีความชำนาญ มีความเชี่ยวชาญในเรื่องของการทำงานเพิ่มมากขึ้นนะคะ รวมถึงจะมีสติปัญญาดีเฉลียวฉลาด ความคิดสร้างสรรค์ของคุณนะเหมือนประตูที่เปิดรับโอกาสดีๆ ทำให้คุณประสบความสำเร็จเติบโตก้าวหน้ามากยิ่งขึ้นนะคะ ดังนั้นอย่ากลัวการที่เราจะเสนอความคิดหรือไอเดียอะไรที่ดีออกไปนะ อย่ากลัวว่าจะไม่มีคนเห็นด้วยนะคะ อาจจะได้รับการตอบรับที่ดีเกินคาดก็ได้ บางทีการที่เรากล้าที่จะคิดนะ กล้าที่จะพูดในสิ่งที่มันสร้างสรรค์ ก็จะนำพาคุณไปสู่โอกาสดีๆ แล้วก็ความสำเร็จมากมายด้วยนะคะ มีเสน่ห์ในเรื่องของการใช้คำพูด การสื่อสารนะ คำพูดที่มันดูมีพลัง มีอำนาจ ทำให้คุณได้ในสิ่งที่คุณพูดด้วยนะคะ เหมือนพูดอะไรไป มันก็จะเป็นไปในที่เราพูด ก็ขอให้พูดในสิ่งที่ดี พูดดีก็เป็นสีแก่ตัว แต่ถ้าพูดไม่ดี มันก็อาจจะย้อนกลับมาทำร้ายเราได้นะคะ ก่อนที่จะพูดอะไรออกไปก็ขอให้คิดไตร่ตรองให้ดีนะ ก็จะเป็นผลดีกับชาวราศีพฤษภ ใครที่ทำงานที่ต้องใช้คำพูดนะคะ งานที่อาจจะเป็นคนกลางใช้คำพูดในการเจรจาอย่างเช่นเป็นนายหน้าเป็นพนักงานขายพ่อค้าแม่ค้านะคะพูดอะไรไปก็จะได้รับการเชื่อถือนะมีคนมาซื้อสินค้าของเราสร้างรายได้เป็นกอบเป็นกำมีลูกค้าใหม่ๆเพิ่มขึ้นด้วยนะคะแล้วก็ที่โดดเด่นนะที่จะเป็นเรื่องน่ายินดีก็คือเรื่องของการเงินด้วยนะคะมีเกณฑ์ที่จะหาเงินได้มากขึ้นหรือคุณจะได้เจอลู่ทางในในเรื่องของอาชีพเพิ่มมากขึ้นก็ได้นะคะนะได้ทำงานที่มันทำให้มีรายได้มากยิ่งขึ้นกว่าเดิมหรือสิ่งที่คุณทำอยู่เดิมๆนั่นแหละนะมันอาจจะส่งผลดีในเรื่องของผลตอบแทนที่มากขึ้นกว่าเดิมก็ได้นะคะมีโอกาสได้เงินพิเศษเงินโบนัสหรือเงินตกเบิกเงินที่มันเป็นของเราที่มันมาจากความทุ่มเทความพยายามนะคะนะก็จะเป็นของคุณสมหวังเรื่องเงินประตูโชคลาภได้เปิดรับคุณแล้วนะคะบุตรบริวารนะคนรอบข้างจะให้โชคให้ลาภด้วยนะคะหยิบจับอะไรช่วงนี้ดูจะเป็นเงินเป็นทองไปซะหมดก็เป็นช่วงกอบโกยเงินกอบโกยความสำเร็จเลยก็ได้แต่เราก็อย่าประมาทกับการใช้ชีวิตนะคะนะพอบอกว่าการเงินดีเราก็ใช้จ่ายฟุ่มเฟือยนะไม่ประมาณการจ่ายของเราก็อาจจะทำให้มีปัญหาการเงินได้เรายังคงต้องวางแผนการเงินให้เป็นระบบระเบียบมากขึ้นกว่าเดิมด้วยนะคะเพราะว่าถ้าเราเหมือนหาเงินได้มากเนี่ยมันก็อาจจะทำให้เราเหลิงใช้จ่ายเงินเกินตัวได้นะก็ต้องมีสติในทุกๆการใช้จ่ายเงินด้วยนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือด้วยความที่เรามีความคิดที่โดดเด่นนะมีความเก่งในเรื่องของสติปัญญาหรือไอเดียสร้างสรรค์ของเราที่อาจจะถูกคนอื่นขโมยเอาไปเป็นของเขาเองก็ได้นะคะก็ระวังด้วยนะยังไงก็จดพวกลิขสิทธิ์หรือผลงานของเราเนี่ยเราก็ต้องเก็บเป็นความลับอย่าเพิ่งบอกให้ใครทราบนะคะมิฉะนั้นอาจจะรั่วไหลนะอาจจะมีคนมาลอกเลียนแบบความคิดหรือไอเดียของคุณก็ได้นะคะเราก็อย่าไว้ใจใครง่ายเกินไปไปถูกใจใครก็อย่าทุ่มไปสุดตัวเผื่อใจเอาไว้บ้างสมัยนี้ไม่ก็ไม่สามารถที่จะไว้ใจได้กับทุกๆคนนะคะนะเราไว้ใจตัวเราเองก็พอมีข่าวดีเกิดขึ้นด้วยนะสำหรับชาวราศีพฤษภนะคะอาจจะเป็นข่าวดีที่คุณรอคอยข่าวดีจากความสำเร็จนะในสิ่งที่คุณเพียรพยายามทำมาอย่างยาวนานที่มันกำลังจะประสบความสำเร็จแล้วก็ได้นะคะจะเลิกทำก็หลายครั้งนะมีอุปสรรคเยอะแยะเต็มไปหมดแต่ด้วยความ ใจสู้ความพยายามมันกำลังจะส่งผลดีทำให้คุณสามารถคว้าชัยชนะคว้าความสำเร็จมาเป็นของคุณได้นะคะบางท่านมีโอกาสได้เป็นเจ้าของกิจการอาจจะกำลัง เฉลิมฉลอง เปิดร้านใหม่ เปิดธุรกิจใหม่ๆก็ได้นะคะ หรือได้รับโอกาสดีๆที่คุณรอคอย โอกาสในการแสดงความรู้ความสามารถ หรือคุณอาจจะได้ไปร่วมงานรื่นเริง งานสังสรรค์ ได้พบปะเพื่อนเก่านะ ได้ไปร่วมงานรื่นเริงต่างๆ ที่เหมือนได้ผ่อนคลายความเครียดก็ได้นะคะ บางทีทำงานเครียดๆนะ มีแต่เรื่อง อ่า มีแต่เรื่อง มีแต่ปัญหานะคะ เหมือนเราได้ไปผ่อนคลายนะ ได้ไปปลดปล่อย ไปเติมพลังใจสร้างความสุขให้กับตัวคุณก็ได้ ก็จะมีเรื่องของข่าวดีหรือเรื่องน่ายินดีเกิดขึ้นในช่วงระยะเวลานี้นะคะ จะมีความสบายอกสบายใจมากขึ้นนะ สิ่งที่คุณกังวล สิ่งที่คุณเครียดอยู่ มันกำลังจะคลี่คลายในทางที่ดีมากขึ้น หรือไม่อาจจะเป็นตัวคุณก็ได้ที่สามารถปล่อยวางกับสิ่งที่มันไม่จำเป็นกับชีวิตได้นะคะ อะไรที่มันไม่จำเป็นกับชีวิตของเราเนี่ย ก็พยายามสลัดมันทิ้งไป ละทิ้งจากสิ่งนั้นไป แล้วก็ไปอยู่ในที่ที่ที่เรารู้สึกสบายอกสบายใจมากขึ้น อยู่ในที่ที่มันเหมาะสมกับเรา ก็จะทำให้เราเหมือนมีกำลังใจที่ดี มีความสุขในการทำสิ่งที่ตั้งใจไว้ให้ประสบความสำเร็จได้นะคะ มีไพ่สตาร์ด้วยนะ มีชื่อเสียงมากขึ้นในสายงานที่คุณทำอยู่นะคะ อะไรที่เหมือนจะสิ้นหวังไปแล้ว มันก็จะมีความหวังขึ้นมาอีกครั้ง ตราบใดที่เรายังคงมีแสงสว่างแห่งความหวังนะ มันก็มีโอกาสที่จะเป็นจริง มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้นะคะ ใครที่ทำงานเป็นดารานักแสดง อินฟลูเอนเซอร์ต่างๆ งานที่ต้องพบปะผู้คนนะ ก็จะมีชื่อเสียง มีคนรู้จักคุณมากขึ้น มีคนมาจ้างงานคุณนะ มีผลงานที่มันสร้างชื่อเสียงเป็นไวรัล ทำให้คุณดังข้ามคืนเลยก็ได้นะคะ นะ บทจะเด่นจะดังมันก็เกิดขึ้นแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันเหมือนกัน ชื่อเสียงมันก็จะมาพร้อมกับเงินนะ พร้อมกับรายได้ที่มันจะเข้ามาแบบรัวๆกันเลยนะคะ หรือคุณจะได้รับชัยชนะจากการแข่งขันก็ได้ แข่งขันอะไรนะ ก็จะได้รับชัยชนะ ได้เหรียญรางวัลนะ ได้เฉลิมฉลองชัยชนะที่คุณได้เพียรพยายามนะคะ ด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจนะ ใครที่เป็นนักกีฬาที่ต้องแข่งขันอยู่ตลอดนะคะ ก็ถึงคราวที่คุณจะได้เป็นที่หนึ่งนะ เป็นผู้คว้าชัยชนะมาเป็นของคุณได้ แต่มันก็มาจากความขยันฝึกซ้อมของตัวคุณด้วยนะคะ ถ้าเราขยันซ้อม ขยันฝึกฝน มีความอดทนนะ ความอดทนนี่คือที่หนึ่งเลยนะคะ ที่จะนำพาคุณไปสู่ความสำเร็จได้ ความสำเร็จที่มันต้องใช้ระยะเวลาแล้วก็ความอดทน ดังนั้นนะคะ ยามที่เรารู้สึกท้อหมดหวังนะ เราก็อาจจะพักเบรกไปทำอย่างอื่นบ้างนะคะ อ่า แล้วก็มา ทำมันอีกครั้งหนึ่ง ก็จะทำให้คุณมีกำลังใจมีแรงขับเคลื่อนในการคว้าความสำเร็จมาเป็นของคุณได้ หาเวลาไปทำบุญสวดมนต์นั่งสมาธิก็จะยิ่งดีนะคะ ได้ทำในสิ่งที่เป็นสิริมงคลให้กับตัวคุณ หรือไม่ก็ไปทำกิจกรรมที่คุณชื่นชอบก็ได้ เหมือนเป็นการได้ผ่อนคลายจากเรื่องเครียดๆนะคะ บางคนชอบเล่นกีฬานะ ชอบดูหนังฟังเพลง หรือแม้กระทั่งการดูหนังดูซีรีส์ก็สามารถที่จะผ่อนคลายสมองได้ หรือไม่อาจจะอยู่กับสัตว์เลี้ยงผู้น่ารักนะ อยู่กับน้องหมาน้องแมวก็สามารถฮีลใจเราได้นะคะ ทำอะไรก็ได้ที่ทำให้เรามีความสุข พอเรามีความสุขแล้ว เราก็มีสติมีสมาธิในการทำสิ่งที่ตั้งใจไว้ ในการทำเป้าหมายต่างๆ ให้ประสบความสำเร็จได้ง่ายดายเพิ่มมากขึ้นนะคะ ก็จะมีเรื่องน่ายินดีมากมายเกิดขึ้นเลยทีเดียว ทั้งเรื่องของความสำเร็จในสิ่งที่คุณปรารถนา สมหวังในสิ่งที่คุณคิด ในสิ่งที่คุณต้องการนะคะ เหมือนเราคิดอะไรมันก็จะเป็นไปตามนั้น อะไรที่มันเคยเป็นปัญหาก็จะได้รับการแก้ไข อะไรที่มันดูติดขัดก็จะดูราบรื่นมากขึ้นนะคะ อาจจะได้รับข่าวดีในเรื่องของความสัมพันธ์ด้วยนะ ใครที่มีแฟนนะคะนะมีคู่รักเป็นความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นเรื่อยๆ หรือถ้ามีเรื่องทะเลาะกันไม่เข้าใจกัน ก็ถึงคราวที่จะได้มาปรับความเข้าใจกัน มีความเข้าอกเข้าใจกันมากขึ้น บางทีการที่ทะเลาะกันเนี่ย มันก็สามารถที่จะทำให้รู้ถึงความต้องการนะของอีกฝ่ายได้ว่าต้องการอะไรนะคะ ยามที่ดีกันน่ะก็จะไม่ค่อยพูดถึงสิ่งที่ ต้องการ แต่พอทะเลาะกันเนี่ยมันก็เหมือนพังพูความในใจอะไรออกมาที่มันเต็มไปหมดเลยนะคะนะก็จะได้รับรู้กับอ่าก็ตอนที่ทะเลาะกันนั่นแหละ ก็ขอให้ถ้อยทีถ้อยอาศัยซึ่งกันและกัน เป็นคู่รักที่มันอาจจะมีเรื่องไม่เข้าใจกันบ้าง กระทบกระทั่งกันบ้างนะคะ ทะเลาะกันบ้าง ก็ขอให้พยายามเคลียร์ใจกันให้เร็วที่สุดนะ ก็จะ มีความเข้าใจกันแล้วก็รักกันมากขึ้นกว่าเดิมด้วยนะคะ แล้วสำหรับใครที่กำลังอยู่ในสถานการณ์ของการต้องตัดสินใจ คุณอาจจะกำลังตัดสินใจ ในเรื่องของการใช้ชีวิตนะคะ ตัดสินใจเรื่องงาน เรื่องเงิน หรือเรื่องครอบครัวอะไรก็ตาม ขอให้คุณตัดสินใจด้วยเหตุและผล อย่าใช้อารมณ์ หรือถ้ามันเป็นการตัดสินใจที่มันดูยากเย็นซะเหลือเกิน ก็จะมีตัวช่วยอะไรบางอย่างที่จะทำให้คุณตัดสินใจได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะคะ การที่คุณตัดสินใจอะไรสักอย่างเนี่ย มันอาจจะไม่ถูกใจ ใครทุกๆคน แต่ถ้ามันเป็นสิ่งที่ถูกต้อง แล้วคุณรู้สึกสบายใจที่คุณจะตัดสินใจเลือกสิ่งนั้นไปนะคะ ก็จงเลือกในสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุขนะ ไม่ทำให้ใครเดือดร้อนนะคะนะ ก็จะเป็นการตัดสินใจที่ส่งผลดีมากๆสำหรับชาวราศีพฤษภ ก็ขอให้ชาวราศีพฤษภกระทำแต่ความดีคิดดีทำดีเข้าไว้นะคะ การกระทำความดีนั้นอย่างน้อยๆมันก็เป็นเกราะบางๆที่กันสิ่งชั่วร้ายไม่ให้มาทำอะไรเราได้ศัตรูหมู่มารคนที่คิดร้ายกับเราก็ไม่สามารถทำอะไรเราได้เหมือนกันนะคะก็ด้วยเกราะแห่งความดีนั่นแหละนะกระทำความดีในรูปแบบต่างๆในรูปแบบที่ไม่ทำให้เราเดือดร้อนด้วยนะคะแล้วก็อย่าไปใจดีเกินเหตุด้วยนะอย่าให้ความใจดีความขี้สงสารมาทำให้คนอื่นเอาเปรียบได้นะคะก็ต้องทำความดีในแบบที่ไม่ทำให้ตัวคุณเดือดร้อนนะการกระทำความดีคิดดีทำดีพูดในสิ่งที่ดีก็จะนำพาให้ชีวิตของคุณมีแต่ความสุขมีแต่ความเจริญก้าวหน้าเพิ่มมากขึ้นนะคะแม้ว่าในยามที่ชีวิตเจอปัญหาชีวิตตกต่ำนะบทจะแย่ก็ไม่ได้แย่นะคะก็เหมือนมีอะไรบางอย่างที่จะเข้ามาช่วยมาฉุดคุณให้หลุดพ้นจากสิ่งไม่ดีหลุดพ้นจากปัญหานะแล้วก็จะนำพาคุณไปสู่แสงสว่างแห่งความสุขความสมหวังนะคะก็ขอจบการทำนายแต่เพียงเท่านี้สำหรับใครที่อยากจะสนับสนุนช่องกานดาพยากรณ์ก็สามารถกดปุ่ม Super Thanks ที่เป็นรูปหัวใจข้างล่างนี้ได้เพื่อเป็นการสนับสนุนให้อาจารย์มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปก็ขอขอบคุณมาณที่นี้ด้วยสุดท้ายนี้ขออวยพรให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญพบเจอสิ่งดีๆในชีวิตมีโชคลาภเงินทองไหลมาเทมามีคนรักคนเมตตาเฮงปังตลอดไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ